1ถุงของเราค่ะก็จะทอดออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็มีโปรนะคะ เป็นโปรซื้อกาแฟ4กล่องนะคะ แถมฟรีหมูแดดเดียวเนี่ยค่ะ1ห่อหรือว่า1ถุงนี้นะคะ ขนาด200กรัมนะคะ แฟนทางบ้าน หรือว่าเนื้อแดดเดียวก็ได้นะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่วันนี้ป้าเพชซี่จะทอดให้ดูก็คือชิมกันดูก็คือเป็นหมูนะคะ เป็นหมูแดดเดียวนะคะ ก็ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็จะหรี่เป็นไฟกลางนะคะ เพราะว่าเราเอาตากแดดแล้วนะคะ นี่ค่ะ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราซีลให้อย่างดีเลยนะคะ จะฉ่ำมากเลยค่ะ ก็แกะเป็นชิ้นๆออกมาทอดได้เลยค่ะ ก็จะทอดทั้งถุงเลยค่ะ แต่ถ้าแฟนทางบ้านกินคนเดียวเพราะป้าเพชซี่อยู่กันหลายคนเนาะ ก็จะทอดทั้งถุงเลย กินคนเดียวก็แบ่งทอดได้นะคะ กินไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ โอ้อันนี้หรี่ไฟเลยหรี่ไฟเลย ดีเราซีลให้นะคะ ไหมคะ ตากหนึ่งแดดนะคะ ปรุงรสนะคะ ปรุงรสเรียบร้อย เนี่ยค่ะหนึ่งห่อเรา กินได้ประมาณ 3-4 คนนะคะ หรือว่า 2-3 คนนะคะ เนี่ยกินกับน้ำพริกกินกับส้มตำได้เลยนะคะ ทอดเป็นกับแกล้มก็ได้ เป็นกับข้าวก็ได้ค่ะ ทอดให้เหลืองตามชอบนะคะ อันนี้ป้าเพชซี่ทอดกินกับ น้ำพริกค่ะ น้ำพริกก็ทำไปแล้ว เนี่ยค่ะ มีพริกกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกแค่นั้นค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศด้วยค่ะ วันนี้ไม่ได้เป็นน้ำพริกข่านะคะ วันนี้เป็นน้ำพริกมะเขือเทศค่ะ นี่ค่ะ ก็ค่อยๆคั่วไปค่ะ ทอดไป ให้สีตามชอบนะคะ อย่าไปใช้ไฟแรงนะคะ แฟนทางบ้านไหม้ง่ายค่ะ เพราะว่าหมูมันตากแดดมาแล้ว นี่ เห็นไหมคะ สีสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ 1ถุงของเราค่ะ ก็จะทอดออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ เมนูแบบง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ผักก็ได้จากสวนของเราที่ป้าเพชรซี่เก็บไปวันนั้นนั่นแหละค่ะ ก็เอามาลวกค่ะ ก็เห็นไหมคะ มีสะเดานะคะ มีสะเดาด้วย แล้วก็ทั้งผักกาด แล้วก็ผักกวางตุ้งด้วยนะคะ ก็อยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็นี่ค่ะน้ำพริกที่ป้าเพชรซี่นั่นไว้ แล้วก็มีผักสดด้วยนะคะ อันนี้กินกับลาบอร่อยนะคะ ก็ นี่ค่ะ น่ากินมาก คือทอดตามชอบเลยนะคะ เนื้อแดดเดียวหรือว่าหมูแดดเดียวอ่ะถุงก็นี่แหละค่ะ ทอดออกมา 1 ถุงที่เราให้ฟรีไปนะคะ ในกรณีซื้อกาแฟของเรา 4 กล่องนะคะ ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนะคะ แถมฟรีเนื้อแดดเดียวหรือว่าหมูแดดเดียวก็ได้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งในราคาแค่ 999 บาท ถ้าอยากได้ 2 อย่างก็ซื้อเพิ่มได้นะคะ ถุงละ 250 บาทนะคะ นี่ค่ะ ถุงก็ประมาณนี้เนาะป้าเพชรซี่ก็ให้ดูไปแล้วนะให้ดูอีกรอบนะคะ ทอดออกมาก็จะได้อย่างนี้ค่ะ ได้เยอะนะคะ กินได้นะคะ 2-3 คนเลยได้สบายเลยเอาลวก สบายเลยเนี่ยค่ะ ก็ถุงประมาณนี้นะคะ แล้วซีลให้อย่างดีนะคะ ก็มาค่ะมากินไปด้วยกันค่ะ แฟนทางบ้าน โอเคป๊าซี่ก็กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวต้มก็ได้นะคะข้าวสวยก็ได้ทำเป็นกับแกล้มก็ได้นี่ก็นึ่งใหม่ๆเลยค่ะ ทางทีมงานเขาก็ทำอะไรกินของเขาไม่รู้นะคะ นี่ป้าเพชรซี่อยากกิน หมูแดดเดียวค่ะ มาค่ะมากินไปด้วยกัน ก็ วันนี้ค่ะ น้องแทนกับน้องนับดาว ลูกสาวเขามาก็มาเป็นไข้พาไปหาหมอในเมืองป้าเพชรซี่ก็เลยไม่ได้ถ่ายก็มาเมื่อเช้าค่ะ พอดีญาติของแฟนเขา ล่วงหลับไปค่ะเขาก็เลยมา งาน อร่อย หมักพอดีพอดีเลย บรอกโคลี อากาศเช้านี้ก็เย็นๆหน่อยค่ะ เย็นกว่าเมื่อวาน เขาบอกว่ามันจะเย็นอยู่ประมาณ 4-5 วัน นัวดีมากเลย ขึ้นช่ายมันเหลืออยู่ป้าเพชซี่ก็เลย เห็นไหมมันเริ่มเหลืองนิดๆก็เลยมาลวกกินกับน้ำพริกดีกว่า อุ้ยกินกับตำถั่วก็อร่อยนะคะ ส่วนใครกินเนื้อนะคะ เรามีเนื้อด้วยนะคะ แถวอีสานเขาจะเรียก ผักกาดเหิน มันจะออกขมๆนิดๆเฝื่อนๆนะคะ เขาจะชอบ เอามากินกับป่น ปลาน้ำพริกปลา ลาบสุกลาบดิบได้หมดเลยนะคะ ไม่ค่อยขมนะคะ สะเดามัน จากต้นของเราที่เก็บวันก่อนเลยนะคะ อันนี้ผักกาด น้ำพริกป้าเพชรซี่ปั่นไว้เยอะแล้วค่ะ น้องแทนก็ชอบกินค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ป้าเพชรซี่กินไม่หมดนะคะ มันได้เยอะนะคะ เนี่ย 2-3 คนกินได้สบายเลยค่ะ ถ้าไม่พอก็ค่อยทอดให้น้องแทนใหม่ เพราะไม่รู้เขากินเนื้อหรือเปล่า เขาเข้าเมือง เอาลูกสาวเข้าไป หาหมอฉีดยา แก้หวัด กลับมาแล้วนะคะ โดนหมอฉีดยาเลยน็อกไปเลยค่ะ